ป้าอันนี้ ป้านี่กี่นาทีออกเมืองได้อะ
30
30เหรอ
ก่อนจะออก <laughs> ออกจากตรงนี้ก่อน
ออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนเดี๋ยวพวกแกนะ
<laughs> ออกจากตรงนี้ก่อน 3,000 เข้ามาหนึ่ง
อุ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้
รถดำรถดำได้อยู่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 
I gotta keep it real เพราะชีวิตจริงมันไม่ชิลกูยังมีปัญหาชีวิตที่มีความต้องให้กูดีลกูดื่มโคดีนกูผสมมันไปกับพิลให้มึงคิดแค่ว่ากูมีหินก้อนหนึ่งมันกับเพลงพี่อี Raindrop มันนานเท่าไรแล้วที่กูอยู่ในเกม กูไม่คุยและกูไม่แฮงกับคนที่เฟกมึงไม่บอกว่ารักกูตอนนี้ด่ากูเล่ม
ขับรถอะไรของมึงควาย
ปั๊มเลยปั๊มเลยบอกได้ป่ะบอกได้ป่ะ
ขับรถอะไรของมึงรถติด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 
ติด
บล็อกเลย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 
ควายขับติดแล้วติดแล้ว
ติดไว้
โอ้ยเหี้ย
บล็อกติดแล้วติดแล้ว
ไอ้ควาย
บล็อกบล็อก
โอ้เหี้ย
สวย สวยสวยบังแล้ว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโง่เหี้ยสัตว์เหี้ยควายเหี้ยเสี่ยว
ขับรถควายเหี้ยขับรถควาย อันนี้ปลามึงปะเนี่ย
ควายขับเหี้ยขับเดี๋ยวโง่เลยจอกนี่กูขับได้จอกเหี้ยเจอผู้หญิงขับได้มึงได้เลย
ขับรถโง่ไอ้เหี้ยขับรถควายสัตว์โคตรเสี่ยวไอ้เหี้ย
ขับอย่างโง่
จอดแบ็ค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 จอดปิดดิแบ็คจอดปิดดิแบ็คจอดปิดดิ
ปิดไว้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 
ปิดไว้พี่เดปิดไว้สวย
ลงไว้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 
เล่นไหมครับ
คนขับไม่ต้องลงคนขับไม่ต้องลง
จะต่อยแล้วมึงจะต่อยแล้วมึงไอ้เหี้ยจะต่อยแล้วมึงจะต่อยแล้วมึงไอ้ควายเหี้ยเพลงก็ไม่มีไอ้เอ๋ยเหี้ย
แม่งลงคนขับแม่งลงคนขับแม่งลง
ลงมาดิลงไปเอามาดิลงไปเอามาดิลงไปเอามาดิ
แต่โม้ไอ้ควายพวกควาย
สวยสัตว์ ที่ก็
แย่งศพมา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 
ฟอร์มไอ้สัตว์หาฟอร์มกระทืบมาดิกระทืบมาดิกระทืบมาดิมันจะขึ้นไปขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น ให้ดึงผมมาดิให้ดึงผมมาดิให้ดึงผมมาลงมาดิ
มาดิอุ้มศพมาดิ
ไอ้มึงดึงมาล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 งไอ้แบ๊กไอ้แบ๊ก ตลอยิงทำไมอ่ะ
ฟิวครับฮัลโหล คืออะไรเอ้าคืออะไรตำรวจ
เอา
ตำรวจทำไรอ่ะเฮ้ยตำรวจเอ้า
ผมมันยากจัง
ครับ
ผมไม่ได้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ย
ใช่ออกจากวงด้วยนะครับ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ไม่ได้นี่หว่า
เขาได้ทำอะไรเนี่ย
มีศพศพ
ต้องรอหมอป่ะ
ต้องแทงต่อหน้าเปล่าไม่หยุดเปล่าตำรวจเตือนยัง
ไปนอนสรุปไม่ได้นอนละ
แทงต่อหน้าไม่แกใครเห็นมั้งอ่ะ
โนโนโน
เห็น จับไงอะกี่คนนะ
อันนี้ให้หมอทำไงครับ เอากลับเลยใช่ไหม
ชุบดิ
ไม่ชุบตรงนี้นี่ชุบตรงนี้นี่แล้วให้
เฮ้ย
ชุบตรงนี้ละ
ให้มีเคอร์ฟิวอ่ะ
แล้วก็ ถามเขาว่าจะให้กลับโรงพยาบาลหรือเปล่า
อุ้มพายไปไหน
ไม่กลับครับตรงนี้แหละครับ ชิชาครับ
คืออะไร
ครู่นะครับ
เดี๋ยวต้องช่วยยิงปืน
เพื่อนกูไปไหนแล้ว
เขียนไม่ได้
ชนรถได้หน่อยครับ
มันไม่มี
ชนรถให้ผมหน่อยได้ไหม
ในข้างไหน
ชนได้หน่อยครับชนได้หน่อยชนได้หน่อยครับ ขอบคุณครับผม โอเคไม่เป็นไร
ไปกันต่อ
ความหมดแล้วความให้ ต้องขึ้นรถป่ะพี่ว่าไง
ไม่ต้อง เพื่อนอะไรคนหนึ่งล่ะ
ไปไหนไม่รู้ฮะ
ก็หาสิ
บอกพี่มาที่เดิมมาที่เดิมมาที่เดิมไปไหนล่ะ ตรงรถเนี่ยตรงรถเนี่ย โอเคโอเคขึ้นมา
บัมดิอยากให้มันขึ้นดิไอ้ขยะเนี่ยอยากให้มันขึ้น
มาช่วยบัมดิมาช่วยบัมดิมาช่วยบัมดิ
มีคนมาแล้ว
ใหญ่อ่ะ
เฮ้ยบาให้ลง
เก่งไอ้คนเก่งไอ้กระจอกเอ้ยวงดาวไอ้วงดาวไอ้วงดาว เราจับเราจับเราจับกูกลัวกลัวกลัวกูจังเลยอ่ะจอก เจ็บที่อะไรมึงเจ็บที่อะไรมึงไงกระจอกเจ็บที่อะไรมึงไง ไปไอ้กระจอก
โดนกูชนอ่ะ
ที่โนเนมไอ้กระจอก รถกูจะ
ครับ
ผมจะไปครับผมจะออกผมจะออกครับ
ไม่ได้นี่นะไม่ได้คว้าอาวุธนะ
ไม่มาเลยเพื่อน
ตำรวจทำเหี้ยอะไรเนี่ยงงว่ะ เอ้าจับผมทำไมอ่ะ จับผม
สวยสวยพี่โนดสวย
ขึ้นมาสิ
นี่ไงโดนท่านเลวัตดิสัตว์ เฮีย
ซ่อมรถก่อนดีกว่าเรา
ทำ
พี่โนดเอาหมดเนี่ย
ใจเย็นนะครับผมโดนผู้เสียหายครับผมเป็นผู้เสียหายผม
ผู้เสียหายครับผู้เสียหาย
ซ่อมรถอยู่ครับซ่อมรถอยู่ครับ
ทำรถอยู่ครับ
ซ่อมรถอยู่ครับกำลังจะออกครับซ่อมรถอยู่ครับ
ไปครับไปครับ มาเพื่อน วิลลี่
ยิงทำไมอ่ะยิงทำไม จะยิงผม
หมดว่ะ
อย่ายิงครับ
ขอซ่อมใหม่ขอซ่อมใหม่ขอซ่อม
ขอซ่อมใหม่ครับลงก่อนลงเพื่อนลงลงลง พี่คนเขาบอกว่า
สวยสวยดูโง่โง่
ยี จะเหม่อทำไม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จับอะไรกัน
ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วเดือดพุดพุดเดือดพุดพุด
พี่คนเขาบอกเขาไปไหนหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วฮะ
ป้าต้องไปแล้วอ่ะป้า
ไปแล้วฮะ เดี๋ยวพาหนีแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ที่หนีไปแล้ว
มันหลงแล้วมันหลงแล้ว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 
ร้อนจัดแล้วเดือดจัดเลยอ่ะเมื่อกี้เสียงยิงทำไมวะ
ร้อนไม่หลุด
เดือดไปเดือดไป
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ไม่ตามไม่ตามไม่มีไม่มีชิวชิว หาที่เลยไปกันต่อ
ลงท่อละกูลงท่อละ
บุ๊กมีเพลงว่าบุ๊กจะตายว่ะ1026บุ๊กขอเพลงหน่อยจะตายโดนชน ปั๊มรถได้ปะ
ไม่น่าไม่น่า
หาที่ได้แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไม่ตามแล้วชิว แอบแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกนะ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ได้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 
ตอนนี้ผ่านมา2 นาทีละ1 นาที2 นาที
เอ้ยมึงนับเลขเร็วจังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลขนับเร็วเลขคณิตคิดเร็วอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรมาอะไรมา
อะไร
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
ไอ้ยาไอ้ยาเหล่มาสีหลงอ่ะ
ไม่ได้ เพื่อน
ว่าแล้วแม่งพวกตาลีบันไอ้สัตว์ใช่เลย ชัดเลยไอ้ติ๋ม ไอ้ติ๋มตาลีบัน
เหล่มาสีหลงอ่ะ ก็กลัว
โอ้โห
คัน
จะได้ไปไหมเนี่ย
สองคันเพื่อนสองคันอย่าโลกเพื่อน
เหลือแค่สองแค่สองแค่สอง
ขับเข้าไปเมืองเจอเป็นขยง
สองแค่สอง
เดี๋ยว สามอะไม่เกินใจ
สามละสาม
อีกคันหนึ่ง
ไกลไกลห่าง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 เดี๋ยวเยอะๆเดี๋ยวเยอะ
เยอะ
ห่าง หน้าโดนหลักห่างอยู่ บุกดูหน้านะ
เออ
ดูหลังอยู่สามคัน
หน้าชิว
กูตาม
ตัด ไม่น่ามีดักแล้วล่ะ ดูหลังเดียวเลย หน้าชิว
หลุดนะหลุดนะ เอ้ามาอยู่มาอยู่มาอยู่ เบียมไกลๆ ไม่ใช่ว่ะไอ้ติ๋มว่ะไอ้ติ๋มมันขับรถเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
น่าโดนดัก ตาย
ได้ยินไอ้ติ๋มมัน จอยชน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  ติ๋มยิ้มอะไรอ่ะ
สวยดิ
สวยสวยสวยตึกนี่มันตามมาคันหนึ่งนะเปิด ไกลเลยอ่ะห่างเลยอ่ะ
เปิดแรงจัด
คันเดียว
หลุดแบบเดียวแต่การ
ตามมาอยู่ตามมาอยู่
โค้งหลุด
เงียบห่างหลุดหลุดหมด
เงียบก่อนเพื่อน หลุดแล้ว
หายแล้ว BM ขาวมาไอ้เหี้ยอะไรวะมันจะอะไรปลาล่ำปลาเหลือขนาดนี้วะ โอ้มันลงมาตามมันอะ ไม่คิดว่าเป็นเพื่อนมันบ้างเหรอวะ คิดว่าเป็นไอ้ติ๋มขับเหรอวะ มันตามมาอยู่ มันตามมาโอ้รถจักก็รถอะไรอีกอะ
เป็นหมด คันนึง สองคัน หลังมันจะ
โอ้มาเต็มเลยแลมโบเออ ต้องซ้ายอะปะ
ชิด
มีตาม
สวย
ไม่มีตามมี BM ไกลๆหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดชัวร์
MVP หลุดเลย
ไม่ได้เหินเลยอ่ะ
อ่ะ
BM ไม่เหินเลยอ่ะเหินไม่ขึ้นนะ
หาที่เลยอ่ะตอนเนี้ย
BM เหินไม่ขึ้นนะ หลุดละหลุดชัวร์
หลุดนะหลุดนะหลุดนะ
หลุดนะ
หลุดนะไม่มีแล้ว
ตัดจบนะเฮียจบนะ
พอแล้วพอแล้ว
ตัด จอกเฮียไหวกูบ้าตัด
ไอ้บุ๊ก มึงขมิบตูดทำไมอ่ะเพื่อนจิกตีนจิกเท้า
สวยสวย ไปต่อ
ไหวกูบ้าเฮียกันจอก
ทำไมอ่ะ
สี่ทุ่ม 23
ไปกัน
เฮ้ยอะไรมัน
ออกนอก
ต่อ
อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอาดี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 
ปาต้องเลี้ยวขึ้นเขาอ่ะ
ต้องหาเดี๋ยวซอกมุมซอกซักแซก
ได้ได้ได้
เออ
อ่ะ
ได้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 กูไปเรารถไฟเลยแล้วกัน
ไม่งั้นสวย เอ้ย
เฮ้ยสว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 ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซอกนี้ครับ
สวยเป็นคนดีเป็นคนดี
รูนี้ครับ เราต้องนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมนับหนึ่งไหม
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง ออกได้50
54
เออ54
โอ้ย
เหนื่อยจัดเลยว่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ริมเกาะดีกว่าวะ
ไอติ่มแม่งขี้ฟ้องจัดเรื่องเกิดเพราะไอติ่มเลยกูบอกให้
อยู่เร็วนี้นะใครข้าวหมดบอกเลยเหลือ3 อันกูกินก่อนอันนึงเหลือ2 อัน
ไหวกูป้ายเฮีย
กูมีแซนด์วิชอะ
ไหวกูป้ายสัตว์เฮีย
มันกินไม่ได้สัส
จอก
มึงจะตายยังอ่ะ อยู่ในตู้เป็นไงบ้างวะ
กูมีฟู้ดแคปซูลอะไรเนี่ยกินได้ปะ
โดนวงนัวป่ะเพื่อนในตู้
โอ้หูจะระเบิดไอ้เหี้ย แม่งฟังทั้ง TC ฟังทั้งไอ้พวกเหี้ยนั่น TC แม่งก็ปล่อยให้มันด่าอยู่นั่นแหละเหี้ย